สวัสดีครับ สวัสดี FC กับ Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมนะฮะสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใน match week ที่ 25 ทีมใหญ่ๆ ทีมดังๆ ลงสนามกันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซน่อลแมนซิตี้แอสตันวิลล่ามีเวสต์แฮมมีเอเวอร์ตันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าสิ่งที่เห็นเนี่ย จากในเกมที่ผมกำลังจะคุยถึงเนี่ยมีอะไรบ้าง ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพนก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่สิ่งที่เห็นคู่แรกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับนิวคาสเซิลแล้วซิตี้ถล่มยับเลยครับ4-0 สิ่งที่เห็นในเกมนัดนี้ก็คือ ซิตี้มีกลยุทธ์ในการโจมตี นิวคาสเซิลครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ตัดท่อน้ำเลี้ยงของนิวคาสเซิลออกให้หมดครับ บอลที่จะถูกลำเลียงส่งไปที่อีซักต้องทำให้ได้ แล้วใช้ความเร็วของคูซานอฟ อย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับ ในคลิปก่อนเกมไปหาฟังกันได้เลยว่า ถ้าอยากจะ รับมือกับทางอีซักที่มีความเร็วมีความคล่องตัวเนี่ยก็ต้องใช้กองหลังที่ว่องไวและก็ปราดเปรียว ซึ่งเป๊ปใช้คูซานอฟออกสตาร์ทแล้วเขาทำได้จริงๆนะครับเท่านั้นไม่พอแดนกลางนะครับนิโกกอนซาเลสนะครับที่ซื้อมาเพื่อให้เป็นโรดรี number 2 หรือว่าโรดรีน้อยเขาก็ทำมันได้นะครับทำให้เกมแดนกลางของนิวคาสเซิลมีความแข็งแกร่งมีความมั่นคง แล้วนิโกกอนซาเลสยืนตำแหน่งได้ดีออกบอลได้ชัวร์เรียกได้ว่ามีความแน่นอนมากๆในเวลาที่ตอนนี้เราไปสีฟ้ามี นิโกกอนซาเลสนะครับปักหลักอยู่ในแผงมิดฟิลด์เช่นกันนะครับนี่คือเกมที่เรารู้สึกได้ว่า เอาละเป๊ปหาตัวแทนของฮูเลียนอัลวาเรสได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วโอมามามุชนะครับดาวเตะคนใหม่ที่ดึงตัวมาในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับเขาก็แจ้งเกิดกับนายอำเภอได้สำเร็จแล้วนะครับตอนแรกนี่คือนับ1ปรากฏว่านับ1ไม่พอนับ2และนับ3ทุกลูกทุกดอกที่มามุชทำต้องบอกเลยว่าค่อนข้างคมแล้วเขาอยู่ในจุดที่ใช่นะครับ ทำให้เพื่อนเล่นง่ายนะฮะคือ สร้างโอกาสให้กับตัวเองสุดท้ายเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูยิงได้คมมากนะครับแล้ว นี่คือแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ แมนซิตี้กลับมานะครับเป็นฟุตบอลที่ดูกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวามีความเข้าใจกันมากขึ้นเติมพลังเชื้อไฟกันได้มากขึ้นกว่าเดิมจากผู้เล่นหน้าใหม่ที่ซื้อมาแล้วใช้งานได้เลยทั้ง3แดนแนวรับแดนกลางและข้างหน้านั่นทำให้ตัวผู้เล่นคนอื่นๆก็ไม่ต้องแบกภาระอะไรที่มันเคยแบกแล้วมันทำไม่ได้นะครับตอนนี้เรือใบฟ้าก็กลับมาอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องตอนนี้พวกเขา ยึด top four ได้ด้วยนะครับดังนั้นก็ ใครที่ต้องเจอกับทางซิตี้ในโปรแกรมต่อไปก็ต้องระวังตัวให้ดีนะครับทีนี้เรามาดูในคู่ที่2สิ่งที่เห็น ก็คือ อาร์เซน่อลนะครับบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ และเอาชนะได้2-0นะครับต้องบอกเลยว่างานเข้าแล้วสำหรับทางรุสฟานิสโตรอยแล้วก็ทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับตลอด10นัดที่ผ่านมาในมือของพี่ม้ารุสฟานิสโตรอยเนี่ยชนะในแค่1เดียวเท่านั้นนะครับนั่นคือการชนะสเปอร์นอกนั้นคือ ใช้ไม่ได้เลยนะครับคือเป็นผลงานที่น่าผิดหวังมากๆนะครับเอาแต่แพ้แต่แพ้แต่แพ้แบบนี้มันอันตรายนะครับกลัวว่าเลสเตอร์จะต้องหล่นลงไปในลีกรองอีกครั้งนะครับหลังจากแค่ขึ้นมาหายใจแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้สถานการณ์ของเลสเตอร์ดูไม่ค่อยสู้ดีแต่มันไม่ขยับแม้ว่าเราจะได้เห็นว่าก่อนที่พวกเขาเสียประตูเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่โอเคเลสเตอร์ทำได้นะแต่การที่คุณจะซื้อใจเกมรับเนี่ยมันต้องแน่นตลอดเวลาแต่หลังจากนั้นเราได้เห็นแล้วว่าเกมรับของเลสเตอร์มันซื้อใจไม่ได้นะครับไอ้หวังจะพึ่งพาแต่เกมรุกอย่างเดียวนะมันไม่ได้มันต้องดูดีทั้ง3แดนสุดท้ายเลสเตอร์พังเพราะว่าเกมรับของเขายังมีความเปราะบางนะครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลของทางมิเคลอาร์เตต้านะครับแน่นอนต้องชื่นชมในการทำงานของอาร์เตต้าแล้วก็ทีมงานนะครับคือเข้าใจแหละพวกเขาเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับตัวหลักๆในแนวรุกเนี่ยเจ็บกันแบบเยอะมากไคฮาเวสมีมาร์ติเนลลี่มีซาก้านะครับคือต้องเข็นใช้ราฮิมสเตอร์ลิงตัวเลือกอันดับสุดท้ายซึ่งแน่นอน มันมีความจำเป็นต้องใช้อาร์เตต้าก็ใช้นะครับแล้วก็ให้เลโดทอสซาเป็นกองหน้าขวาคือเจ้าหนูอีธานบาเนรี่นะครับซ้ายเป็นราฮิมสเตอร์ลิงแต่สิ่งที่น่าสนใจคือ อาร์เตต้าเนี่ยเขาก็ไปหาแผนรองรับว่ากรณีที่ว่าสเตอร์ลิงหรือทอสซาทำอะไรไม่ได้เนี่ยเขาเปลี่ยนทันทีสุดท้ายมันเป็นเช่นนั้นแค่เปลี่ยนโลกก็เปิดนะครับไอตอนที่มีราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยโอ้โหค่อนข้างทื่อเลยสเตอร์ลิงนี่แบบ take action ไม่ได้สร้าง impact ไม่ได้เลี้ยงก็ไม่ผ่านทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับอาร์เตต้าก็เลยแบบไม่ไหวแล้ววะกูต้องเปลี่ยนแล้วโยนมิเกลเมริโนนะครับลงไปยืนเป็นค้ำหน้าเลยแล้วทางเอาทอสซาไปยืนริมเส้นถือว่าเป็นการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าที่ ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าถ้า ปล่อยให้เรฮิมสเตอร์ลิงอยู่จนจบเนี่ยบอกเลยว่ายิงประตูไม่ได้หรอกครับพอเมริโนไปยืนตรงนั้นอาจจะเป็นกองหน้าจำเป็นแต่สิ่งที่เขามีคือการยืนตำแหน่งความแข็งแกร่งในตัวเองนะครับเห็นไหมฮะว่าลูกแรกเนี่ยที่อาร์เซนอลทำได้เป็นการโยนครอสเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเมริโนถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับในขณะที่ลูกที่2นะครับก็รับบอลจากเนทอสซาที่เปิดทางริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วตัวเองเนี่ยรอจังหวะตัวเองนะครับเช็คไลน์แล้วอยู่ในพื้นที่ว่างตรงนั้นแล้วก็แปด้วยซ้ายอย่างเฉียบขาดนะครับตรงนี้ถือว่าเอ้ยมาแล้วสิ่งน่าสนใจคือในเกมหน้าเนี่ย อาร์เตต้าจะใช้ใครนะครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าจะใช้ทอสซาเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะก้ำกลืนฝืนทนกับเรฮิมสเตอร์ลิงอีกสักหนึ่งเกม แต่ผมบอกเลยว่าสเตอร์ลิงคุณไม่ต้องใช้ละเพราะว่าเป็นบอลที่ไม่มีความมั่นใจนะครับแล้วก็เป็นบอลที่เชื่อมั่นอะไรไม่ได้ตอนนี้คือขาลงอย่างชัดเจนเมริโนยืนไปเลยครับเมริโนยืนตรงกลางเป็นหน้าเป้าจำเป็นไปก่อนนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเป็นทอสซาขวาคืออิชันวารีเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อาร์เซนอลดีวันดีคืนนะครับอาร์เซนอลบุกชนะเลสเตอร์ได้ 2-0 เนี่ยทำให้พวกเขาไม่แพ้ใครใน 15 เกมในลีกหลังสุดนะครับถือว่าฟอร์มดีนะฮะฟอร์มดี 15 เกมหลังสุดเนี่ยชนะถึง 10 แล้วก็เสมอ 5 ไม่แพ้ใครเลยทำคะแนนไล่จี้ลิเวอร์พูลนะครับ 4 ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับทางวูฟในค่ำคืนวันอาทิตย์ส่วนเลสเตอร์นี่อาการหนักครับ 10 เกมหลังแพ้ไปถึง 9 ตอนนี้อัตราต่อรองร้านถูกกฎหมายที่อังกฤษเนี่ยโอ้โหหั่นราคาเลสเตอร์ตกชั้นฮวบฮาบเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้หรือไม่สำหรับรุสฟานิสโตรอยนะครับทีนี้เราไปดูสิ่งที่เห็นในคู่ที่ 3 คู่ที่3นะครับก็คือเวสต์แฮมขุนค้อนเล่นในบ้านของตัวเองแต่ โดนคาบ้านครับโดนริเดตเบรนท์ฟอร์ดนะครับเอาชนะได้1-0 ตอนนี้แฟนขุนค้อนที่แบบส่ายหัวเลย คืออะไรวะเนี่ยกูเปลี่ยนโค้ชมาสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเลยมันเกิดอะไรขึ้นแกรมพอตเตอร์ กุนซือที่เคยถูกคาดหวังเอาไว้สูงเนี่ยแล้วทุกคนคิดว่าเอ้ยพอตเตอร์น่าจะดีนะน่าจะดีกว่าคูเลโลเปเตกีน่าจะดีกว่าตัวเลือกคนอื่นๆถูกต้องแล้วแหละที่แต่งตั้งแกรมพอตเตอร์มาเป็นกุนซือในช่วงนั้นปรากฏว่า6เกมแรกของแกรมพอตเตอร์นะครับในการคุมทีมเวสต์แฮม ไม่ได้เป็นไปตามที่แฟนบอลคาดหวังเลยครับ ตรงกันข้ามด้วยซ้ำเพราะว่าชนะแค่เกมเดียวครับเสมอ1และแพ้ไปถึง4จาก15คะแนน เก็บได้เพียงแค่4ครับ แต้มไม่กระเตื้องอันดับไม่พุ่งพรวดครับยิงได้น้อยคลีนชีทหาไม่เจอเสียไป10ประตู ล่อเป้าคู่แข่งได้แค่6ลูกนี่มันไม่ใช่การออกสตาร์ทเวสต์แฮมยุคใหม่ที่แฟนบอลคิดกันเอาไว้เลยครับตอนนี้คือแบบโอ้โห ก่ายหน้าผากนะฮะแฟนขุนค้อนเกิดอะไรขึ้นแกรมพอตเตอร์ยังไม่สามารถสร้างความชัดเจนให้กับเวสต์แฮมได้ยังไม่เจอ 11 ตัวจริงที่ใช่และก็ดีที่สุดและลงเล่นอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงกลยุทธ์ในการโจมตีคู่แข่งดูเบาเกินไปนะครับข้างหน้าก็จบสกอร์กันไม่คมผลพวงมาจากการขาดตัวเป้าที่บาดเจ็บและสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับแล้วแนวรับก็ยังยุบอีกยังยวบอีกค้างเปราะอีกครับตรงนี้ก็เลยทำให้แฟนเวสต์แฮมนี่เริ่มเสียวสันหลังแล้วตอนแรกๆนี่คิดว่าเฮ้ยไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวพอแกรมพอตเตอร์มาเนี่ยก็น่าจะดูดีขึ้นแต่ตอนนี้ สิ่งที่ แฟนค้อนคิดอยู่ในหัวคืออะไรครับ คือแบบโอเคกูเล่นแย่ไม่เป็นไรผลลัพธ์ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขออย่างเดียวครับคือ ข้างหลังเนี่ย ทีมที่ไล่ตามหลังมาเนี่ยคือมึงต้องแพ้แล้วนะมึงต้องไม่ได้แต้มนะมึงต้องไม่ได้ชัยชนะนะตอนนี้แฟนคอนคิดแบบนั้นกันแล้วอะครับ มันเหมือนกับช่วงหนึ่งที่เอเวอร์ตันคิดไงฮะ ตอนนี้สถานการณ์ของเวสต์แฮมยังไม่ถึงขั้น ตกที่นั่งลำบากนะครับเพราะว่าทีมที่อยู่ด้านล่างแต้มไม่ขยับนะครับตรงนี้คือเรื่องดีของทางเวสต์แฮมแต่เวสต์แฮมมองแค่หนีตกชั้นเหรอครับไม่ใช่นะฮะพวกเขาเปลี่ยนโค้ชเพราะว่าอะไรเปลี่ยนโค้ชเพราะว่าอยากจะขึ้นไปอยู่หัวตารางครับนี่เป็นการบ้านกองโตมากๆของแกรมพอตเตอร์เลยนะครับว่าจะทำให้เวสต์แฮมไปอยู่ในจุดที่วาดหวังเอาไว้หรือเปล่านะครับอย่างน้อยเนี่ยมันต้องดีกว่าในยุคของเดวิดมอยส์เพราะว่าตอนนี้นะฮะเดวิดมอยส์อดีตกุนซือของเวสต์แฮมที่ปัจจุบันเนี่ยไปนั่งคุมทีม เอเวอร์ตันในภาคที่2เนี่ย ผลงานคนละเรื่องกับเวสต์แฮมเลยนะครับทีนี้เราไปดูสิ่งที่เห็นในคู่ที่4นะครับนั่นก็คือเอเวอร์ตันบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลสนะครับ2-1ครับ ตอนนี้แฟนทอฟฟี่แบบโอ้ thank you เลยนะครับที่เดวิดมอยส์ว่างอยู่ณเวลานั้น เป็นช่วงเวลาที่แบบพอเหมาะพอเจาะจริงๆจำกันได้ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยแฟนบอลเอเวอร์ตันอยากจะได้แกรมพอตเตอร์กันคือไม่อยากจะไปกินน้ำพริกถ้วยเก่าอยากจะเริ่มต้นกับคนใหม่ยุคใหม่พอตเตอร์ก็เลยเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่แฟนทอฟฟี่ บอกว่า Welcome to Goodison Park แล้วหลังจากที่ เวสต์แฮมแต่งตั้งแกรมพอตเตอร์ต่อมาเอเวอร์ตันแต่งตั้ง เดวิดมอยส์นะครับช่วงในเวลาใกล้กันเนี่ยนาทีนั้นเวสต์แฮมมีอยู่23คะแนนจาก20เกม ด้านเอเวอร์ตันมีแต้มน้อยกว่าถึง7คะแนนนะครับแล้วก็สถานการณ์ภายในทีมก็ยังไม่สู้ดีเท่ากับเวสต์แฮมตัวผู้เล่นก็ไม่ได้ดีเท่ากับเวสต์แฮมแต่ปรากฏว่าผลงานกลับตาลปัตรเลยครับเวสต์แฮมยังคงย่ำอยู่กับที่อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ15 แต้มเต็มที่ต้องทำได้แค่4ในขณะที่เอเวอร์ตันของเดวิดมอยส์กลับพาเอเวอร์ตันโกยคะแนนนะครับ13 แต้มจาก18 คะแนนเต็ม และตอนนี้หนีห่างโซนตกชั้น มากถึง13 แต้มแล้วครับ อันดับตารางคะแนนไม่เคยโกหกใครครับตอนนี้เอเวอร์ตันได้แล้ว30 คะแนนถ้ามองถึงค่าเฉลี่ยกับการที่จะรอดตายไม่ตกชั้นเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 37-38 คะแนนดังนั้นอีก13เกมที่เหลือเอเวอร์ตันขอแค่อีก8แต้มก็จะอยู่รอดปลอดภัยแบบ 100% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดวิดมอยส์บอกว่าเขาไม่ได้มองการหนีตกชั้นเขาไม่ได้มองแค่ต้องอยู่กลุ่มหัวตารางตอนนี้เขามองไปถึงอันดับที่ดีที่สุด เพราะว่าแฟนบอลท็อฟฟี่สีน้ำเงินที่เขารักที่เขาศรัทธาเนี่ย ต่างต้องทนทุกข์ทรมานกับการหนีตกชั้นมาถึง 2-3 ปีหลังสุดครับ เดวิดมอยส์พยายามทำทุกวิถีทางครับ เพื่อที่จะให้เอเวอร์ตันทีมนี้กลายเป็นเอเวอร์ตันที่เป็นทีมฟุตบอลที่ดี และเขาเอง ก็ทำมันได้นะครับทุกคนปรบมือให้เขาทุกคนยกเครดิตให้เขาว่าเดวิดมอยส์ที่มันของแท้จริงๆเกิดมาเพื่อเอเวอร์ตันอย่างแท้จริงเพราะว่าก่อนที่เข้ามารับงานเอเวอร์ตันเนี่ยตอนนั้นเอเวอร์ตันในยุคของชอนไดส์นะครับ19 เกมแรกของซีซั่นนี้ชนะแค่3เกมเท่านั้นครับ มีเพียง17คะแนนในมือครับตอนนั้นเนี่ยก่อนที่เดวิดมอยส์จะเข้ามาตามหลังแมนยู5คะแนนตามหลังสเปอร์ถึง7แต้มและอยู่อันดับประมาณแบบท้ายๆเลยมินเมจากการตกชั้นนะฮะยืนอยู่บนปากเหวเลยแต่หลังจากคุมทีมเดวิดมอยได้คุมทีมเอเวอร์ตันในลีก6เกมออกสตาร์ทแพ้แอสตันวิลล่า 0-1 แต่แพ้แบบมีทรงหลังจากนั้นพวกเขาไม่แพ้เลยครับเป็นการชนะสเปอร์ 3-2 บุกชนะไบรตันในเกมยาก1-0เล่นในบ้านชนะเลสเตอร์ 4-0 แล้วก็ไล่ตามเจ้าลิเวอร์พูลสุดมันนะครับในช่วงนาทีสุดท้ายของทดเวลาบาดเจ็บนาทีบาป 2-2 ครับแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซแล้วชนะในเกมยากด้วย2-1นะครับจากการทำประตูของเบโต้แล้วก็ คาร์ลอส อัลคาราสครับนักเตะคนใหม่ที่ดึงตัวมาในช่วงตลาดหน้าหนาว ตอนนี้ทุกอย่างดีหมดเลยครับเอเวอร์ตันในยุคของเดวิดมอยส์จากทีมที่มีค่าเฉลี่ยยิงประตูได้เพียง1ลูกจากจำนวน4เกมจากทีมที่มีคะแนนติดชิดในโซนสีแดงบินเมต่อการตกชั้นและจากทีมที่ถูกกาหัวว่าเป็นหนึ่งในเต็ง4ที่จะตกชั้นจากทีมที่ชนะเพียง3เกมจาก19นัดแรกของชอนไดส์ตอนนี้กลับตาลปัตรครับทำให้แฟนบอลเอเวอร์ตันมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ สีหน้าแววตาดูมีความสุขมากๆเพราะว่าใน6เกมหลังสุดเนี่ยทีมเริ่มยิงประตูครับและยิงประตูต่อเนื่อง6เกมหลังสุดในลีกในมือเดวิดมอยยิงไปแล้ว12ลูก5เกมหลังไม่แพ้ใครครับและหนีจากโซนหนีตาย13คะแนนซึ่งมันห่างมาก นักเตะหลายๆคนฟอร์มดีขึ้นแม้กระทั่งเบโต้ที่ตอนแรกเนี่ยถูกมองว่าเป็นสากกระเบือในยุคของชอนไดส์ตอนนี้กลายเป็นกองหน้าที่คมกริบมาก เดวิดมอยส์นะครับในภาคนี้ใช้เวลาไม่ถึง40วันครับเปลี่ยนชะตาชีวิตของเอเวอร์ตัน จากร้ายกลายเป็นดีตอนนี้มุ่งมั่นไปสู่การติดท็อป 10 ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมแต่มันมีทิศทางที่จะเป็นแบบนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เห็นใน 4 คู่เน้นๆนอกนั้นก็เป็นแอสตันวิลล่านะครับที่ทำได้เพียงแค่เสมอกับอิปสวิช 1-1 ต้องตามตีเสมออย่างน้อยแรชฟอร์ดมีส่วนร่วมกับการได้ประตูลูกยิงฟรีคิกแล้วบอลชนคานเข้าทางโอลิวัสกินนะครับฟูลแลมเอาชนะทางนอตติงแฮมฟอเรสต์สุดมันครับ2-1บอร์นมัธครับบุกไปทุบเอาชนะซาแธมป์ตันในเซาท์โคสต์แดนใต้ของเมืองผู้ดี ก็เป็นเกมที่สนุกด้วยนะครับ และนั่นคือทั้งหมดครับในสิ่งที่เห็นที่ผมคัดมาเนื้อเน้นๆคิดกันอย่างไรก็อย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทาง Eka Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ